สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีนะครั้งนี้ครั้งที่หกร้อยสิบสี่แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอยู่ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันศุกร์อีกแล้วแป๊บๆใช่ไหมฮะ ก็ หลายๆท่านก็คงได้พักนะเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ จะห้าทุ่มแล้วนะครับท่านใดยัง ยังไม่พักผ่อนนะฮะก็ยังไม่ได้นอนหลับนะครับก็ทักทายกันมาหน่อยนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรบอกกันได้นะครับให้ดีก็บอกกันสักนิดนะครับว่ามาจากจังหวัดไหนกันนะครับมาฟังอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน อยู่จังหวัดเหนือใต้ออกตกอยู่บนบกอยู่บนเกาะนะครับนะเล่าให้ฟัง กันหน่อยนะครับผมว่าเป็นยังไงเออท่านใดอยู่ต่างประเทศ ก็ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในประเทศนั้นๆโควิดเป็นยังไงบ้างนะครับมีเพื่อนอยู่ที่ฮ่องกงบอกฮ่องกงตอนนี้เจอเวฟสามแล้วนะฮะโหดร้ายมากตอนนี้ยิมปิดนะคอร์ตแบดปิดสถานบันเทิงปิดนะครับ อีเมลไปหา professor ที่ญี่ปุ่นนะครับ professor ญี่ปุ่นบอกโหตอนนี้หนักหนายุ่งมากเลยนะครับงานยุ่งมากเลยยิ่ง ก็ทุกคนก็ยุ่งหมดนะครับ อเมริกาก็หนักหนาสาหัสนะครับถามเพื่อนที่บราซิลก็ ตอนนี้ก็ขึ้นพึบๆเลยนะครับเคสโควิดอินเดียนี่ เมื่อวานท่านใดที่ตามนะครับหมอเต้นอินเดียเนาะ ปีที่แล้วไปอินเดียมาสี่รอบนะครับตอนที่ปีนี้อดไปเลยนะฮะ ก็เพราะว่าประเทศเขาโควิดก็ระบาดหนักมากทีเดียวนะครับ ท่านใดอยู่ต่างประเทศนะครับลองเล่าสู่กันฟังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค นะครับ <laughs> คนอยู่ปาจีนนะฮะ โอ้ ไอ ยู ไอ แปดวันแล้วนะฮะมีคนบอกนะ คุณ Pretty Cat นะครับชัดเจนนะภาพและเสียงขอบคุณนะครับผม โอเค โอเคนะครับ คุณยานิสาสวัสดีครับกรุงเทพเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณโซเป็นยังไงบ้างครับดีไหมคุณโซนี่อยู่ ประเทศอะไรอยู่เกาหลีไหม ตอนนี้อยู่เกาหลีไหมนะครับ เกาหลีเป็นยังไงบ้างนะโควิดนะครับ โอเค เอ่อทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดเรื่อง เดอมอยด์ซีส นะครับ พูดเรื่องนี้แน่นอนส่วนใหญ่ก็เพิ่งก็เพิ่งรักษาคนไข้ เดอมอยด์ซีส ไปนะครับ เดอมอยด์ซีส คืออะไรหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะไม่เคยรู้จักไม่เคยได้ยินเลยนะ เดอมอยด์ซีส เดอมอยด์ซีส เนี่ยเป็นถุงน้ำชนิดหนึ่งนะครับที่ เป็นถุงน้ำที่ผิดปกติอันแรกก่อนนะเป็นถุงน้ำที่ผิดปกติ ในถุงน้ำเนี่ย เนื่องจากถุงน้ำนะกันโตมาจาก ชั้นของร่างกายทั้งหมดสามชั้นก็คือชั้นนอกชั้นกลางชั้นในนะครับ ชั้นนอกของร่างกายเนี่ยคืออะไรชั้นนอกของร่างกายต้องบอกงี้อันนี้คือตั้งแต่ตัวอ่อนเล็กๆเลยนะครับการเติบโตชั้นนอกก็คือผิวหนัง ขน ฟันพวกนี้เป็นผิวนอกหมดเพราะฉะนั้น เดอมอยด์ซีสเนี่ยที่โตมาจากสามชั้นเนี่ยชั้นกลางชั้นนอกชั้นในชั้นนอกชั้นกลางชั้นในเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนผสมของ อวัยวะ ของร่างกายแบบนี้แหละก็คือมีขนได้ มีผมได้นะมีฟันได้นะครับมีชั้นไขมัน ได้นะครับแล้วก็เป็นก้อน หลายๆคนก็บอกว่าเมื่อก่อนที่เขาบอกว่าเสกขนเข้าท้องก็จริงๆอ่ะไม่ได้เสกขนเข้าท้องเป็นเดอมอยด์ซีสอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าผ่ามานี่โห ขนเพียบเลยนะครับนะ อันนี้ก็คือเดอมอยด์ซีส ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเดอมอยด์ซีสเนี่ยนะครับไม่ใช่มะเร็งต้องบอกอย่างนี้นะไม่ใช่มะเร็งมีโอกาสเป็นมะเร็งน้อยมากนะประมาณสัก ศูนย์จุดสอง ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับตัวเลขนี้นะจำไว้นะครับ ศูนย์จุดสอง ถึง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ คนที่จะเป็นมะเร็งอะไรกันนะครับปกติเขาจะมีความเสี่ยงเช่น เป็นเดอมอยด์ซีสตอนอายุเยอะๆนะครับเป็นเดอมอยด์ซีสก้อนใหญ่ขนาดมากกว่าสิบเซน เป็นเดอมอยด์ซีสก้อนที่โตเร็วอันนี้โอเคเสี่ยงเป็นมะเร็งนะครับ คนส่วนใหญ่แล้วเป็นเดอมอยด์ซีสไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะบางคนไม่มีอาการนะครับเขาบอกเลย อาการที่พบบ่อยที่สุดก็คือไม่มีอาการนั่นเองนะส่วนคนที่มีอาการจะมีอาการอะไรบ้าง ก้อนนี้เนี่ยครับอาจจะโตมากจนกดเบียดคำก้อนได้ที่ท้องนะอันนี้อาการที่หนึ่งนะครับ อาการที่สองก้อนนี้เนี่ยอาจจะบิดขั้วได้ต้องคิดงี้เป็นก้อนกลมๆเนาะเหมือนลูกโป่งแล้วก็เกิดการบิดขั้วที่รังไข่บิดขั้วได้ คนไข้ก็จะมาด้วยปวดท้องได้นะครับอยู่ดีปวดท้องเฉียบพลันนะครับปวดมาเลยนะครับ อันที่สาม อาจจะมีอาการติดเชื้อที่ก้อนนี้ก็ได้คนไข้ก็อาจจะมีอาการปวด บวกกับมีไข้ได้นะครับเพราะก้อนนี้เนี่ยมันติดเชื้อได้อยู่แล้ว อันที่สี่ ก้อนนี้อยู่ดีๆอาจจะแตกขึ้นมาก็ได้นะครับอาจจะแตกขึ้นมาอยู่ดีโผล่ขึ้นมาแล้วก็ ขน หรือว่าไขมัน ที่อยู่ในก้อนเนี่ยก็ไหลออกมาในช่องท้องมีการ irritate มีการ ระคายเคืองนะครับในช่องท้องได้ ก็ทำให้มาด้วยอาการปวดท้องเฉียบพลันได้ นะครับแล้วก็ทำให้เกิดพังพงพังผืดอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับอันนี้คืออาการใหญ่ๆที่มานะครับส่วนใหญ่ก้อนนี้เป็นข้างเดียวนะครับมีแค่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสองข้าง อันนี้สำคัญยังไงสำคัญตรงที่ว่า ถ้าตอนอัลตราซาวด์แล้ววินิจฉัยว่าเป็นเดอร์มอยด์ ต้องดูทั้งสองข้างนะ ต้องดูทั้งสองข้างเพราะอย่างที่บอก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสองข้าง นะครับ การรักษาโอเคการรักษา การวินิจฉัยก่อนละกันวินิจฉัยก็คือส่วนใหญ่ก็อัลตราซาวด์เนี่ยเราก็จะรู้แล้วลักษณะของอัลตราซาวด์ของก้อนเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษ เห็นเส้นผมได้เห็นกระดูกได้นะครับนะอย่างที่บอกส่วนใหญ่เป็นข้างเดียวนะครับมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสองข้างนี่คือวินิจฉัยง่ายๆเลยนะครับ การวินิจฉัยที่เป็น gold standard เป็นบรรทัดฐานแล้วกันก็คือต้องเอาผ่าตัดแล้วก็เอาเนื้อเยื่อออกมาดูนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเป็นมาตรฐาน นะครับ การรักษานะครับการรักษา กินยาไม่หาย พวกนี้กินยาไม่หาย ต้องใช้การผ่าตัดนะครับแต่จะผ่าตัดอย่างไร เอาก้อนทั้งก้อนออกหรือถ้าจะเอาแค่ถุงน้ำออกขึ้นอยู่กับว่า เจ้าตัวเนี่ยมีลูกพอหรือยังถ้ามีลูกพอแล้วนะครับเราอาจจะยกรังไข่ออกเลยทั้งทั้งก้อนนะครับแต่ถ้ามีลูกยังไม่พอยังอยากมีลูกอีกเราอาจจะแค่เลาะถุงน้ำนะครับต้องบอกงี้ เราอาจจะแค่เลาะถุงน้ำแล้วก็ แล้วก็เย็บรังไข่ไว้นะครับแล้วก็ ให้สามารถมีลูกต่อได้คนที่เป็นเดอร์มอยด์มีลูกต่อได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ ก็ นี่แหละครับเล่าสู่กันฟัง ว่าเดอร์มอยด์ซีสคืออะไร Key Message ของวันนี้หนึ่งอย่าง ที่อยากบอกนะครับ อย่างที่บอกครับก้อนนี้สำคัญสุดคือไม่มีอาการ ควรจะมาตรวจร่างกายประจำปี ถ้าเจอรู้ก่อนก็จะรักษาได้ง่ายไม่ต้องรอให้เกิดภาวะแทรกซ้อนไม่ว่าจะเป็นบิดขั้วไม่ว่าจะเป็น ก้อนแตกไม่ว่าจะเป็นก้อนติดเชื้อก็ตามนะครับอืมเจอก่อนรักษาก่อนนะอันนี้คือ key message ว่าอยากให้มา ตรวจประจำปีกันนะครับผมโอเค ก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังวันนี้นะครับ โอ้คนเข้าเยอะเหมือนกันนะอันนี้นะครับ หลายๆท่านนะฮะสวัสดีคุณโสคุณชฎาพรนะครับ คุณตาโจ้นะฮะ โอเค ประจำเดือนมาสิบเก้าวันโอ้โหเป็นจากอะไรได้บ้างเยอะเลยนะฮะ สำคัญสุดจะต้องไปดูเรื่องของฮอร์โมนนะครับว่าผิดปกติหรือเปล่าเนาะนะครับ ตัวมะเร็งปากมดลูกทุกปีจะเจอเดอร์มอยด์ไหม ไม่เกี่ยวกันนะฮะเดอร์มอยด์อาจจะต้องใช้การตรวจภายในแล้วก็อัลตราซาวด์ดูนะครับผมถ้าก้อนเล็กๆเนี่ยบางทีก็รู้ยากเหมือนกันนะครับ โอเคคุณ คุณ อุ้มซุ้มไก่ชนนะครับติดตามขอบคุณครับ คุณพีสวัสดีครับช็อกซีสหายไปได้เองได้ไหม สี่จุดเจ็ด เซนหมอว่าไม่หายนะครับนะเออแต่อาจจะยุบลงได้หน่อยนะครับ แต่ไม่หายขาดนะครับ คุณอภิรดาสวัสดีครับ โอเค เพิ่งผ่าเดอมอยเองแล้วนะครับไม่มีอาการจริงๆเห็นไหมเจอตอนตรวจสุขภาพจำปีคุณมุทิตาขอบคุณมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับผม โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้วันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ เก้านาทีกว่าแล้วเกินแปดนาทีทุกทีเลยนะครับช่วงนี้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับขออนุญาตฝาก Youtube Twitter Instagram นะครับเว็บไซต์เนาะแล้วก็ ยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเลยครับผมสวัสดีครับ